คือพี่เขาเท่มากอะ
ขออภัยที่แม้กระทั่งตื่นนอนก็ยังหยุดเท่ไม่ได้จริงๆ
วันนี้หนูได้เจอพี่อิงฟ้าตัวจริง ตัวจริงเสียงจริง ก้มหน้าอย่างงี้ปึ้งปึ้งเงยหน้าขึ้นมา เจอพี่ฟ้า สิ่งแรกคือพูดเลยไม่ออกบอกไม่ถูก
เป็นไรอะ อย่ามา ไม่โอเคนะ อย่าพูดอย่าอย่าพูดอย่างนี้อีกนะ
พี่ฟ้าตัวจริงสวยมาก
มูฟเมนต์ธรรมชาติ
สวยแบบสวยแบบสวยมาก ตัวจริงสวยมากๆ คือพี่เขาเท่มากอะ
ขออภัยที่แม้กระทั่งตื่นนอนก็ยังหยุดเท่ไม่ได้จริงๆ
ทั้งเท่ทั้งสวย ลุคพี่ฟ้าวันนี้คือแบบตายไปเลยอะ ถ้าทุกคนได้เห็นนะ ทุกคนก็จะ อย่างเงี้ยเลยอะ แล้วมัน ฟินอะตอนนี้ก็ยังฟินไม่ไหว อยากจะหยุดเวลาแบบไว้ตรงนี้